เอาพี่น้อง มื้อนี้แต่เช้าเลย
ผู้ลางคนเพิ่นก็มักเปลือก ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักเปลือก
จักว่าแม่นหยังบุนี่ ยำบักม่วงเฮ็ดหยังบุนี่ ต้องเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินครับมื้อนี้
ฝานสองหน่วย บ่ฝานหน่วยหนึ่ง
หาของกินแต่เช้าแต่เช้ามื้อนี้ ว้าย บักม่วงเหิมตัวเนี่ย
มื้อนี้เป็นกฎบังคับเด้อครับ มื้อนี้ต้องบังคับให้กินปลาแดกครับ ผู้ใดบ่กินปลาแดก คือสิบ่ได้กินเลยล่ะมื้อนี้ เพราะมื้อนี้ใส่ปลาแดก
ว้าย ตั้งใจเฮ็ดคักเว้ยหมอนี่ อยู่โรงงานคือเก่าพี่น้อง
สไปกว่านี้บ่มีแล้วแม่นบ่
เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรวมรัดตัดตอนไปคุณละ ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินต่อ
มีคนตี มีคนตีหัวหมานี่ นี่ ปรุงบ่แซ่บ ตีหัวหมานี่
เครื่องปรุง เครื่องปรุง
ปลาแดกก็มีครับ ปลาแดกก็มี
ว้าย เป็นหยังล่ะบ่ฮะนี่
ขาดบ่ได้เลย ขาดบ่ได้เลย อายิโนะโมะโตะ ขาดบ่ได้เลย ใส่ว่า
ว้าย กินแต่เช้าแต่เช้าแต่นอกไปเนาะ
ใส่ไปก่อนนะครับ อย่าลืม
อ้าว ใส่ลงไป อยากแซ่บหลายใส่หลาย อยากแซ่บหน่อยใส่หน่อย พี่น้อง พริกป่นใส่ลงไป โอ้ย คือใส่คักแต่ว่า
อันนี้ปรุงแล้ว อันนี้ปรุงแล้ว
พอแล้ว จะต้องใส่ดอก ใส่นั่นดอก เผ็ด
ปลาแดกนัว ราดลงไป โอ้ย นี่มาคักแต่ว่า
น้ำปลาเน่า น้ำปลาเน่า ปลาแดก
น้ำตาลหน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำปลาแดก น้ำปลาหน่อยหนึ่ง คนๆ แล้วก็ซิมเบิ่ง คนๆ แล้วก็ซิมเบิ่งอ่ะ โอ้ย คักของเขา คนๆ แล้วก็ซิมเบิ่งพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดเป็นตาแซ่บแต่ว่าหมอนี่วะ คือบ่แดงวะ
เอาแดงๆ
พอแล้ว เผ็ด อย่างไรแซ่บแล้ว ใส่
ของแซ่บต้องตาถ้วยแดง หลังจากห่างเหินไปโดนครับ บ่ได้ลงจักเทื่อ เอาลองซิมเบิ่ง คนๆ แล้วก็ซิมเบิ่ง เป็นจังได๋
เอาตาสวดบ่
ครับ ตาสวด ป๊าด เป็นจังได๋ ขาดหยังวะ ขาดบ่ ลอง ลอง เอานี่ นี่ นี่ พี่น้องมา มานี่
ครับ ตาสวด พอดี คันใส่พริกมันกินบ่ได้
ฮะ บ่เผ็ดดอก
พอดี
ไม่ดีแล้วเลย
คำที่สองพี่น้อง คำที่สอง อุ้ย น่ะเบิ่งเลย ตา คนเหนือแหม คนเหนือคือกินคักแต่ว่า
คนเหนือหรือคนสุรินทร์เนาะ ดำปานถ่านนี่ คนเหนือหยังดำปานถ่าน ให้ 5 นิ้วเลย
มาแย่มา
แม่กินบ่เป็นดอก ผ่าน อย. แม่ว่าผ่าน อย. กินบ่ได้ดอก
มันบ่ส้มปานใดเนาะ
จังนี้ล่ะ ส้มหลายถ้วยเลย เออ หวานจะมีดอกพอดี กินนำได้อยู่แล้ว หลายกินนำได้ดอกเดียว เออ แซ่บ
โอ้ หางเลย
นี่ ปลาสด ปลาสด
ครับนี่เพื่อพี่น้อง
แม่ไม่กินเหรอ แม่บอกมันไม่ผ่าน อย.
ครับ ครับของเขา ผสมพอดีซ้ำนี่ อยู่ สิเบิดอยู่ มันผสมมันเบิดอยู่แล้วล่ะ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเลย พอดี พอดี
เอา เอา พี่น้อง เอา อ้าปากลั่นโลดทางนั้นน่ะ โอ้ย กำตาสวด เหลือแต่ลายถ้วย
ไป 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 ไป
มันน่ะว่าสิบ่เบิดสามหน่วยเนาะ
คำสุดท้ายให้ลุงทันครับ คำสุดท้ายให้ลุงทันทุ่งกุลา
เอามา พันไทยคุณ ไปเลย ไปเลย
คำสุดท้ายครับของลุงทัน เอาหมดลุงทัน เอาหมด ยำสามหน่วยนึกว่าสิบ่เบิดแหม
แซ่บ พี่น้อง แซ่บ
จักคนเฮ็ดแซ่บหรือว่าใส่ชูรสหลายก็บ่ฮู้ครับ
ครับ
ซดน้ำลุงทัน ซดน้ำ
พอพี่น้อง พอ